สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยผลการแข่งขัน FA คัพระหว่างไบรตันกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ เกมเมื่อคืนนะคะต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกและก็มันมากๆ แลกกันแบบหมัดต่อหมัดเลยนะคะ โดยตลอด 90 นาทีเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสกันทั้งคู่นะคะ แต่ก็ไม่สามารถจบสกอร์ได้ค่ะ จนนำไปสู่ช่วงของการต่อเวลาพิเศษนะคะ แต่ทางด้านของไบรตันเองนะคะก็ไม่สามารถจบโอกาสนี้ได้ค่ะ จนท้ายที่สุดนะคะก็ต้องลากกันไปจนถึงการดวลจุดโทษค่ะ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะต้องบอกว่ายิงเข้าหมดเลยค่ะ แต่ฝั่งของไบรตันเองนะคะไปพลาดในคนสุดท้าย นั่นก็คือซอนลี่มาร์ทค่ะทำให้การยิงจุดโทษในครั้งนี้นะคะไบรตันแพ้ไป 7 ประตูต่อ 6 ค่ะ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะก็ได้เข้าไปชิงในศึก FA คัพในวันที่ 3 มิถุนายนกับทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เรียกว่านี่เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่ย้ายสนามนะคะ เพราะว่าการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศจะเกิดขึ้นที่เวมบลีย์ค่ะ หลังจากจบเกมนี้กุนซือทีมอย่างเอริกเทนฮากก็ได้ออกมาชื่นชมลูกทีมนะคะ โดยเฉพาะดาบิด เอเคอาร์ แล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟค่ะที่ได้รับคำชมจากกุนซือทีมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทางด้านของเอริกเทนฮากนะคะได้กล่าวชื่นชมวิกตอร์ลินเดเลิฟว่าวันนี้เจ้าตัวเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่เจ้าตัวเนี่ยเดินไปยิงจุดโทษต้องบอกว่านิ่งสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีการชมทั้งด้านของคาเซเมโรแล้วก็ทางด้านของลุคชอด้วยนะคะ และอีกหนึ่งคนที่ได้รับคำชมในเกมนี้ค่ะ นั่นก็คือดาบิด เอเคอาร์ นะคะ ถึงแม้ว่าในการเซฟจุดโทษค่ะ เจ้าตัวเนี่ยจะเซฟไม่ได้นะคะ แล้วก็จะเดาไม่ถูกทางด้วยค่ะ แต่ทางด้านของเอริกเทนฮากเนี่ยมองว่าในเกมนี้นะคะในช่วงการต่อเวลาพิเศษรวมถึงการเล่นใน 90 นาทีนะคะ ทางด้านของดาบิด เอเคอาร์ เนี่ยช่วยเซฟให้กับทีมได้หลายครั้งค่ะ หลังจากจบเกมนี้ค่ะ ทางด้านของไบรตันนะคะกุนซือทีมของไบรตันอย่างโรเบโตเดเซบี้ค่ะ ก็ได้ออกมาพูดถึงเกมนี้นะคะโดยเจ้าตัวยอมรับค่ะว่าการพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะคะ มันทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกเสียใจมากค่ะ แต่เจ้าตัวก็บอกนะคะว่าการเล่นในเกมนี้ค่ะ พวกเขาเนี่ยสมควรเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเล่นได้ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ และเจ้าตัวนะคะก็ได้ออกมาปกป้องลูกทีมอย่างซอริมาร์ด้วยนะคะ โดยบอกว่าการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ค่ะ ไม่โทษซอริมาร์เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดเขาค่ะ มาดูอีกหนึ่งคู่ที่ลงทำการแข่งขันกันเมื่อคืนค่ะ นั่นก็คือทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะที่ออกไปเยือนนิวคาสเซิลคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ลุ้นมากๆเลยนะคะลุ้นในที่นี้หมายถึงว่าลุ้นเบียดแย่งคะแนนค่ะ แต่ผลการแข่งขันในเกมนะคะต้องบอกว่าห่างชั้นมากๆค่ะ เพราะว่าทางด้านของนิวคาสเซิลนะคะนำไปถึง 5 ประตูในช่วง 21 นาทีค่ะ แต่เริ่มเกมครึ่งหลังมานะคะทางด้านของ ท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยก็มาได้ประตูจากแฮร์รี่เคนค่ะ แต่ท้ายที่สุดนะคะจบเกมนี้ค่ะ ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยค่ะบุกไปพ่ายต่อนิวคาสเซิลถึงถิ่นนะคะ 6-1 ค่ะ เรียกได้ว่านี่เป็นการพ่ายแบบเละเทะมากเลยค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงวนเวียนอยู่กับข่าวของจูดเบลลิงแฮมแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลค่ะ มีรายงานออกมานะคะว่าตอนนี้ค่ะทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยพยายามที่จะต่อสัญญาจูดเบลลิงแฮมออกไปค่ะ โดยในการต่อสัญญาในครั้งนี้นะคะพวกเขาเนี่ยจะใส่ค่าฉีกสัญญาลงไปด้วย 80 ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอไปที่ 85 ล้านปอนด์บวกด้วย add-on ค่ะ แต่ก็โดนทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยปัดตกไปค่ะ แต่นักข่าวก็บอกนะคะว่าถ้าเป็นราคานี้ค่ะ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยจะเดินหน้าในดีลของจูดเบลลิงแฮมต่อในซีซั่นหน้าค่ะ อีกแล้วหรอ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย